เรื่องราวของจอห์น เอ็ดเวิร์ด โจนส์ที่เสียชีวิตในถ้ำนัตตี้พัสตี้ Nutty Putty Cave เป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่สะเทือนใจที่สุดในประวัติศาสตร์การสำรวจถ้ำ และเป็นบทเรียนเตือนใจเกี่ยวกับความเสี่ยงของการผจญภัยในถ้ำที่แคบและอันตราย ประเด็นสำคัญจากเหตุการณ์ ตำแหน่งที่ติดจอห์นติดอยู่ในท่าห้อยหัว หัวต่ำกว่าระดับหัวใจ ซึ่งเป็นท่าที่อันตรายอย่างมาก เพราะเลือดจะไหลลงสู่ศีรษะมากเกินไป และทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นในการสูบฉีดเลือดกลับไปยังส่วนล่างของร่างกาย แรงกดทับและความแคบ ตำแหน่งที่เขาติดอยู่มีขนาดเพียง 25 x 46 เซนติเมตรเท่านั้น เล็กกว่าเบาะรถยนต์ทั่วไป จนแทบไม่มีพื้นที่ขยับตัวหรือแม้แต่หายใจอย่างเป็นธรรมชาติได้ ความทรมานทางร่างกายอยู่ในท่าห้อยหัวนานเกิน 8 ชั่วโมงขึ้นไป ระบบไหลเวียนเลือดจะเริ่มล้มเหลว ความดันในสมองจะเพิ่มขึ้น และอวัยวะต่างๆ จะเริ่มล้มเหลวตามมา ซึ่งในกรณีของจอห์นคือนานถึง 28 ชั่วโมง ความพยายามช่วยเหลือ หน่วยกู้ภัยใช้ความพยายามสูงสุด ทั้งการใช้รอกดึง การสื่อสารให้กำลังใจ ส่งน้ำและอาหาร จนถึงการสกัดหินรอบตัวเขา แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถช่วยเขาออกมาได้ และการที่รอกขัดข้องทำให้เขากลับไปอยู่จุดเดิมก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าเศร้า การตัดสินใจปิดถ้ำหลังเหตุการณ์นี้ ทางการรัฐยูทาห์ได้ตัดสินใจ ปิดผนึกถ้ำนัตตี้พัตตี้ด้วยคอนกรีตถาวร และทิ้งร่างของจอห์นไว้ภายในถ้ำนั้น เพื่อไม่ให้ใครต้องเผชิญอันตรายเช่นนี้อีก